นี่ มา อืม เปิดดู ดังก้องแก้งก้องแก้ง
แกะให้
อืม
ใช่แกะผิดทางก็
อืม มีน็อต มีไขควง ให้ด้วย
รีโมทเลย
ว้าว มีรีโมทด้วยเหรอ
อืม
รีโมทไว้ทำอะไรอ่ะ โห ไปติดไฟเลยว่าบาตื่นเต้นมาก
มีแผง ก็
อ๋อ
มันก็จะ มี ตัวครับแปะ มีฐานใส่รีโมท
รีโมทไว้ทำอะไร
ก็ไปเปิดไง
เหรอ อ้าวมันไม่ได้ติดเองเหรอ
ติดเองก็ได้ก็ตั้งเป็นออโต้ก็ได้ หรือว่าเราจะรอปิดเปิดนี้ก็ได้แล้วเนี่ย นั่น
ว้าย สว่างทุกอันไหมเมื่อกี้
ทุกหลอด
เออ
เยี่ยม
สุดปังมากคืนนี้ใช้ได้เลย
อืม
โอเค